สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการทำหนอนจิ๋วให้ลูกปลากัดกินนะครับผมอ่าโอเค สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนรสิงห์ Studio นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาทำหนอนจิ๋วนะครับ เขาเรียกว่าเป็นวิธีเพาะหนอนจิ๋วเนาะ เป็นอาหารชั้นดีให้กับลูกปลาเลยนะครับ โดยผมจะใช้เอ่อนี่ครับ ตลับเจาะรูนะครับ เจาะรูที่ฝาเนาะเพื่อให้อากาศมันเข้าได้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนี่มันจะเน่านะ ส่วนขนมปังที่ใช้เนี่ยจะเป็นฟาร์มเฮาส์นะครับ หรือทุกคนอื่นจะใช้ขนมปังอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ฟาร์มเฮาส์นะ เพราะว่าผมกินเหลือพอดีนะครับ ส่วนตลับนะครับ ใช้ตลับอะไรก็ได้นะที่มีฝาปิดนะครับ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นตลับนั้นตลับนี้นะครับ จะสูงจะต่ำอะไรก็ได้นะครับ ตลับขอแค่มีฝาปิดเนาะ ส่วนขนมปังนะครับ วิธีทำผมจะเอามันมาบี้บี้นะครับ ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ บี้ลงไปเลยนะครับ จัดการเลยนะครับ จัดการ บี้ให้มันพอดีเต็มพื้นที่ฐานของตลับเรานะครับ ของกล่องเรานะครับ บี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งขนมปังเนี่ยจะเป็นอาหารของหนอนจิ๋วนะครับผม อ่า ใส่ลงไปเพื่อให้เป็นอาหารของหนอนจิ๋วนะครับ หนอนจิ๋วเขาจะคอยกินขนมปังนะครับ เป็นอาหารเนาะ นี่ ใส่ประมาณนี้นะครับ ก็พอแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ ให้เราหาน้ำเปล่านะครับ มาเติม นี่ครับ ผมใช้น้ำประปา น้ำก๊อกนี่แหละครับ เติมลงไปไม่ต้องเติมมากนะครับ ค่อยๆเติมทีละนิดนะครับ เติมลงไปแล้วก็เอามือนะครับ บี้บี้ให้มันเละเนาะ เละแบบให้เละเลยนะครับ อย่าให้เป็น อย่าให้เหลือเศษที่มันแข็งนะครับ ให้มันแบบละลายเละไปกับน้ำเลยนะครับ เพราะว่า หนอนจิ๋วเขาจะได้กินได้ง่ายเนาะ จะได้แบบบูมๆหน่อยนะครับ จะได้เยอะๆหน่อยนะครับ เวลาหนอนจิ๋วเขา ขยายพันธุ์ออกมานี่ครับ เละๆประมาณนี้ครับ เนี่ยฮะ ก็บี้ไปเรื่อยนะครับ บี้ให้มันเละนะครับ ผมก็จะบี้ไป สำหรับคนที่ขี้เกียจเพาะไรแดง ขี้เกียจเลี้ยงไรแดงนะครับ เพราะว่าทั้งต้องทำน้ำเขียวยุ่งยากนั่นนี่นะครับ ผมแนะนำนะครับ หนอนจิ๋วเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ผมทดสอบมาแล้วนะครับ ลูกปลารอดเยอะมากครับ เพราะว่าการที่ลูกปลาจะรอดนี้ อาหารนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้ลูกปลารอดเนาะ ผมลองให้ไข่แดงแล้วนะครับ น้ำเน่านะครับ ไม่รอดก็ต้องเป็นหนอนจิ๋ว นี่นะครับ ความเหนียวนะครับ ไม่มีตกนะครับ ยังกับเดลี่ควีนนะครับ ความเหนียวประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็เละๆประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหนอนจิ๋วนะครับ ที่ผมทำไว้ ตั้งหลายสัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์ก่อนแล้ว นี่ที่ผมทำไว้นะครับ เนี่ย เขาจะขึ้นมาเกาะตามขอบอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราจะให้อาหารเราก็ให้เราปาดในขอบนะครับ ไปให้ลูกปลานะครับ อย่าไปจิ้มเอาตัวเละๆข้างล่างนะครับ ให้เราปาดเอาที่มันไต่ขึ้นมาที่ขอบนะครับ ไปให้ แต่อันนี้เวลาขยายพันธุ์นะครับ ให้เราจิ้มเอาตัวน้ำมันนะครับ ซึ่งตัว ตัวน้ำข้างล่างเนี่ยจะมีแต่หนอนจิ๋วเต็มเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆใช่ไหมครับ ยิบยับยิบยับเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เราใช้ไม้นะครับ หรือว่าใช้ช้อนก็ได้นะครับ ตักเอานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้คุ้ยเอานะครับ ตุ้ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตักนะครับ <laughs> จะใช้ไม้นี่ครับ ตักเอา เอามาหยดหยดใส่นะครับ เอามาแต้มแต้มใส่ตรงกลางนะครับ แต้มใส่พอประมาณครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ แต้มแต้มไว้กะว่าแบบ พอให้เขาแบบบูมบูมหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้เขาขึ้นเร็วก็แต้มไว้เยอะๆครับ นะครับ เอาไว้ตรงกลางประมาณนี้ครับ แค่นี้แหละครับ วิธีไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ ถ้าคุณมีหนอนจิ๋วเพียงหนึ่งกระปุกนะครับ คุณสามารถทำแบบนี้ขยายได้เป็นร้อยกระปุกเลยครับ ถ้าขนมปังมีเยอะนะครับ ขยายได้แบบ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่ากระปุกที่ผมตักมาเมื่อกี้เขาใกล้จะหมดอายุขัยแล้วนะครับ หนอนจิ๋วเขาจะมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนาะ จากนั้นเขาก็จะตายนะครับ แล้วเขาก็จะหายไปเลย เขาจะไม่ยอมไต่ขึ้นมาตรงขอบแล้ว เราจะไม่ได้ตักให้ลูกปลากินแล้วครับ มันจะเน่าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไว้ใหม่เรื่อยๆนะครับ ส่วนกระปุกเขียวๆเนี่ยก็จะเป็นกระปุกที่ผมทำใหม่เนาะ นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ทิ้งไว้ สองถึงสาม วันเนาะ ไม่ถึงอาทิตย์ครับ สองถึงสาม วันนะครับ ก็จะมีเริ่มมีหนอนจิ๋วไต่ขึ้นมาตามขอบแล้วนะครับ แล้วก็ตักเอาในขอบนะครับ แล้วก็ไปให้ลูกปลากินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการตักนะครับ วิธีการให้อาหารลูกปลาว่าให้อย่างไรนะครับ ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม